ไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ เอาพูดสิ
ดูป้ายค่ะ
<laughs> ไล่
ได้อะไร
ให้ดูบรรยากาศ ไร่ครูอ๋อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไร่ครูอ๋อย มีใครมาบ้าง ไร่เกษตรสวนครูอ๋อย มียายน้อย <laughs> มีใครอีกแนะนำตัว พี่เอก พี่โอ๊ค
ข้าวสาร
นะท้าฝันท้าฝันคนสวย วันนี้เรามาเป็นกันครอบครัว มี coffee and drink ด้วยเด้อ นี่ ฮัลโหลแม่ครัว
สวัสดีจ้า ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วถ่ายแล้ว นี่ครูเหลิมครูเหลิมคนทำไร่ <laughs> นี่มีสระปลาเราได้ปลามา วันนี้เราทำอะไรกิน
เมนูต้มปลา
เมนูต้มปลาเหรอคะ
ต้มปลาปลาเผา
ปลาเผา กับส้มตำ
เอาก็ได้
ดูวิวดูวิว
ยังไม่สานเสร็จ
อ่ะพูดซิบรรยายเร็วๆ
วิวก็ ตรง
มีอะไรบ้าง มีต้นไม้ต้นไม้มีมีมีพันธุ์อะไรบ้าง
มี
ต้นไม้มีอะไรบ้าง
มีมะม่วงแล้วก็
เยอะเลย
มีอะไรบ้างนะครับ
อะโวคาโดเล็ก
มีอะโวคาโดเหรอ
ไปทางสวนทุเรียน
มีมะม่วง มีทุเรียน
ไอ้นู่นรถไฟไปถ่ายต้นทุเรียน
โอ้ยมีต้นไม้เยอะแยะเลย ไร่สวนผสมคุณอ๋อย นี่ทุเรียนเต็มไปหมดเลย
ทุเรียนต้นมะละกอต้นมะพร้าวดู
มะละกอต้นมะพร้าวต้นกล้วย เยอะมาก ถ้าต้นใหญ่ออกดอกออกผลแล้ว เชิญมาชิมฟรีนะคะ <laughs> มีเค้กอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะ
ไม่รู้
อ้าวเมื่อกี้บอกมี orange cake กับ
orange cake แล้วก็
อันนี้อะไรเคฟ
เค้กเย็นเค้กเย็น
อาราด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 อาราดด้วยนะ
จะราดให้ดูนะครับทุกคน
น่ากินน่ากิน
อาราดราดราดให้มันดูน่ากินนาน ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมน้าฟ้ากลับกลายเป็นแบบนี้อ่ะ
ว สวยงาม
น้าฟ้าเป็นแบบนี้
<laughs> แล้วนี่เค้กอะไร
อันนี้เค้กอะไรคะ
น้าฟ้าเป็นแบบนี้
เป็นเค้กมะพร้าวหรือเปล่า
เค้ก เค้กมะพร้าว อ่ะ ลองตักให้กินหน่อยอร่อยไหมดูสิ
ว้าว
ชิมสิชิมสิ
ไหน
ขอกินเค้กส้ม
อ่ะนะพ่อฝันจะกินเค้กส้มเหรอ
นี่เลยก็เป็น
มา เค้กส้ม
ขอชิมตรงนี้ก่อน
ไหนดูซิอร่อยไหม
ชิม
ไหนดูซิ
กินเยอะนะจะซื้อ
วู้อ้ำ อ้ำอ่ะอ่ะ มัมมัมอร่อยไหมคะ เปรี้ยว <laughs>
ขอชิมตรงนี้ด้วยไหม
อ่ะ เป็นไงบ้างคะ
หวาน
ปลา
<laughs>
ปลาซาหน่อยๆนึงไม่ได้กินดู
อ่ะ อิสราพรชิมสิ นี่ไงช้อน พี่อ๊อก
เดี๋ยวหนูจะ
มาไหมขอ
ชิมอันนี้
เอออันนี้น่ากิน ทำไงดีอ่ะ มันจะหกอ่ะ ไหนดูสิทำหน้าอร่อยอร่อยนะ ทำไงหน้าอร่อย อืม โอเคเลย
ไม่วะ
ให้พี่อ๊อก
ตัดต่อเวอร์ว่ะ
เอาพี่อ๊อก อันนี้อะไรเนี่ย วุ้นใสๆ
มะพร้าวหรือเปล่า
เค้กมะพร้าวในหน้าอร่อยเป็นไง อืม <laughs> โอเค
เฮ็ดเฮ็ดจานนึงไปหา
อร่อยค่ะ
เยี่ยมเลย
มันนี่ยาย ยายรูปกางเกงให้ตรงๆก่อนแล้วเพิ่งถ่ายกางเกงไม่ตรงไม่สวย
นี่แหละสวยละ ที่เกยตื้อ น้ำตายแล้วทำท่านี้ อ่ะ เอามือขอเอางี้
นี่
ไหนดูสิ ยิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย โอเคค่ะ <laughs> หนูร้องเพลงเพราะไหมคะ เอาไปให้แม่จ๋าดู มีเด็กน้อย ยืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
อันนี้ มีคุณยายให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
สวัสดีทุกคน
อ้าว เสียงอยู่ไหนแล้ว
เออลำโพงมาแล้ว
มีคาราโอเกะด้วยนะ อันนี้มุมไม่สนใจใครกินข้าวก่อน <laughs> หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วค่ะ
แม่ครัวอยู่ตรงนู้น อันนี้ไหนแล้วสิ คาราโอเกะ
ให้น้อง
อยู่
ตื่นน้ำตาย
ทลาย
โอเคเลย <laughs>
ความที่รักต้องบังคือลม
คือแทะ
ความเศร้าก็มองเขาคงไม่เข้าใจ
คือแทะ คือแทะ
ฉันนั้นเป็นวันที่เธอ
ตื่นน้ำตาย
ได้เราลงไปก็ทะเล
เออ อ่าดูบรรยากาศรอบๆสวน ลมเย็นมากค่ะ
ส่วนไหนคือตาเตี้ยโอ้ยเปลี่ยน
เต้นก็สวย
กินข้าวสวนเด้อ
ไหม
เดี๋ยวดูปลาเผาทีนี้
อ๋อ
แล้วหนูรอบหนูร้องเพลงต่อไปเหรอ
นี่ยาย เกงมันไม่ตรง
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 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 โอเค